สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบกับพี่ป้านาอาอีกแล้วเนาะ พบกับพี่ป้านาอาวันนี้ จะตรงกับวันที่แปดกันยายน เป็นวันเกิดของป้าอ้อยเองป้าอ้อยจะมีอายุครบสี่สิบเจ็ดปีนะจ๊ะ <laughs> ใครที่เรียกป้าอ้อยก็เออกันป้าเป็นป้าแหละ นะจ๊ะอายุเป็นเพียงตัวเลขเนาะก็มันชื่อช่องนี้มาตั้งนานแล้วก็ไม่อยากจะเปลี่ยนอะไรหรอกเออคนก็เรียกกันแบบนี้ใครจะเรียกน้องอ้อยก็ได้พี่อ้อยก็ได้แล้วแต่นะจ๊ะแต่บอกอายุแล้วนะวันนี้อายุสี่สิบเจ็ดปี หน้าและตัวก็อาจจะนำหน้าอายุไปนิดนึงไม่เป็นไร เราเออด้วยความจริงใจที่คบกันวันนี้จะมีเรื่องมาเล่าก่อน ทุกปีนะป้าอ้อยก็จะแจกช่วงวันเกิดก็คือจะมีโปรโมชั่นจะแจกแบบต้นใหญ่ๆอ่าปีที่แล้วเมื่อจะแจกอะไรสักอย่างอ่ะซ้ำซ้ำต้นหรือซ้ำกระทั่งลืมไปแล้ว เออให้คนทายอายุทายอะไรแต่ปีนี้ไม่แจกจ้ะแต่ปีนี้จะมาจัดโปร จัดโปรให้ก็คือเนี่ยใส่ที่ป้าอ้อยมาค่ายพี่ป้านาอากระทั่งละสองร้อยร้อยห้าสิบหรืออะไรก็แล้วแต่ที่หนึ่งร้อยขึ้นไปนั่นแหละจ้ะป้าอ้อยจะมาค่ายกระทั่งละห้าสิบบาท เนี่ย ก็คือเป็นแม่พันธุ์ทั้งหมดเลยนี่เช่นนี่สับเซตที่ก็จะมีซ่องนี่ป้าอ้อยโละตรงนี้ดงตรงนี้ให้ป้าเนี่ยโละเกี้ยงเลยนะเนี่ยเอามาเพื่อเพื่อนๆวันนี้จะมีประมาณ เดี๋ยวก่อนมีมีซี่ มีหกเจ็ดธาตุดำอะ ที่ขัดเอามาแบบสวยๆนะไม่ใช่ว่าขี้เล่ก็คือต้นที่พี่ป้านาอาซื้อแล้วก็ไม่ซื้อแล้วป้าอ้อยก็ไปเลี้ยงไปเลี้ยงแล้วพอมันสวยป้าอ้อยก็จะมาเปลี่ยนกระถางก็คือหลอกเปลี่ยนกระถางแปดนิ้วแหละแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนเออก็เลยเอามาโละให้พี่ป้านาอาเนาะเอามาได้เลือกซื้อเลือกชมเพื่อไข่มันพลาดไปช่วงนั้นอุ้ยร้อยกว่ามันแพงอยากได้ห้าสิบบาทจัดไปห้าสิบบาทใส่แม่พันธุ์สองต้นแบบนี้นะจ๊ะ จะกระถางละห้าสิบบาททุกต้น ค่าจัดส่งเมาเมาที่เจ็ดสิบบาทเหมือนเดิมเหมือนเดิมก็คือหลังนึงจะใส่ได้แค่สามกระถางนะจ๊ะเจ็ดสิบบาทคือเมาสามกระถางนะเพื่อนๆสามกระถางถ้าห้ากระถางก็ไปข้อค่าส่งหนึ่งร้อยบาท เออประมาณนั้นหนึ่งร้อยร้อยสี่สิบก็แล้วแต่เดี๋ยวต้องต้องต้องร้อยสี่สิบก็ข้อสักหนึ่งร้อยบาทถ้าซ่องหลังอืมถ้าซ้ำหลังก็ ซ้ำหลังร้อยไม่ได้นะซ้ำหลังสักร้อยยี่สิบบาทอะไรเงี้ย ร้อยห้าสิบบาทถ้าซ้ำหลังถ้าเกิดเพื่อใครสร้างเยอะมันมีคนสร้างเยอะอ่ะ ไม่ต้องพูดเยอะวันนี้เนาะป้าอ้อยก็มีมีมาแบ่งปันพี่ป้านาอาประมาณนี้ก็คืออยากจะแบบว่าคืนให้เพราะว่าถ้าเกิดป้าอ้อยมาเอาต้นใหญ่ๆมาปีปีปีแรกเจ้าชลากปีที่สองก็คือให้ทายอายุหรืออะไรสักอย่างหรือพอซ่อนนี่แหละ ตอนนี้แบบ คนที่เข้าซื้อประจำซื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ย เออมันเหมือนแบบลำเอียงแล้วเข้าก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเข้าก็พลาดไปอะไรเงี้ยแต่ว่าคนที่แบบ นั้นอ่ะมันก็ดวงใครดวงมันไอ้อย่างเงี้ยเราก็ไม่ว่ากันเนาะแต่ว่าพอมาทำแบบเนี้ยทุกคนสามารถเลือกซื้อได้ไงในราคาเดียวกันไม่ว่าจะเป็นคนไหนก็ซื้อได้ห้าสิบบาทมาเริ่มจากต้นที่หนึ่งกระถางที่หนึ่งคือซับเซตที่จะซับเซตที่มีแม่และลูกนี้ทุกอย่างจะมีอย่างละหนึ่งกระถางนะเพื่อนๆใครมาไวได้ก้อนนะจ๊ะนี่เนาะห้าสิบบาทจะซับเซตที่นี่กระถางที่หนึ่งห้าสิบบาท เดี๋ยวบอกไว้ใส่หลังโฟมเลย ใส่หลังแกงไว้เลยห้าสิบบาท ต่อไปกระถางที่สอง กระถางที่สองก็คือม่วงมงคลเนี่ยดูสิสวยใหญ่ๆแบบนี้เลยใส่แม่พันธุ์แบบนี้เลยนะจ๊ะนี่เอานายค่ายอยู่ร้อยสามสิบอันนี้คือห้าสิบบาทจ้ะม่วงมงคล ต่อไป ต่อไปอันนี้เป็นเรือนลาหุ้นเรือนลาหุ้นต้นนี้ ห้าสิบบาทจ้ะเพื่อนๆจ้าเรือนลาหุ้นมีมีรอดแล้วเนาะนี่ เอ๊ะเรือนลาหุ้นเมื่อเมื่อมีคนจองไว้นะอ๋อนั่นมีอีกต้นหนึ่งนี่ห้าสิบบาทนะจ๊ะเรือนลาหุ้น ต่อไป ต้นนี้ ต้นนี้ก็คือซ่อพิญญา ไม่ใช่ซ่อพิญญาไอ้นี่ ซ่าสั้นกำแพงปลายเคียนพี่ซ่อพิญญาจะใบแดงซ่าสั้นกำแพงจะห้าสิบบาทตอนนั้นหนึ่งร้อยเนาะอันนี้ห้าสิบบาทมีซ่องต้นนะพี่ป้านาอามีซ่องต้นนะจ๊ะ ซ่าสั้นกำแพง ต่อไป ไก่ตัวงามนี่ไก่ตัวงามใส่แม่พันธุ์เลยนะจ๊ะนี่เห็นไหมไม้มีหัวนะจ๊ะห้าสิบบาทนี่ดูต้นสิดูต้นกับดูไอ้นี้ก่อนห้าสิบบาท ไก่ตัวงาม ต่อไป อะไรเนาะ มนสวรรค์นี่มนสวรรค์ มนสวรรค์นี้ก็ห้าสิบบาทจ้ะนี่ต้นใหญ่ไฟกระพริบหน้าชัดๆแบบนี้นะจ๊ะห้าสิบบาท และต้นนี้ต้นนี้ลูกไม้ไม่เอาเราจะค่ายคล่องดี ต่อไปอันนี้ มณีเมฆลาจะมณีเมฆลาอันนี้มีลูกด้วยนะหนึ่งต้นนี่มีลูกด้วยนี่มีลูกขึ้นมาแล้วนะหนึ่งต้นมณีเมฆลา ห้าสิบบาทตอนนั้นค่าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะจ๊ะนี่ห้าสิบบาท ลดไปเลยหนึ่งร้อยมณีเมฆลา ต่อไปต้นเนี่ยต้นเนี้ยป้าอ้อยก็ได้มาในนามท้าวเวสสุวรรณนะเพื่อนๆมันจะมีซ่องย่างเลยนะมันมีท้าวเวสสุวรรณ แบบพวก พวกนักคราชพวกงาวกวนอูแล้วนี่ก็ท้าวเวส เวสสุวรรณ อ้อยได้มานามไหนค่ายนามนั้นแหละเพื่อนๆเนี่ยเราก็มาดูกันว่าอันไหน จะเป็นตัวไหนกันแน่เนาะนี่ ห้าสิบบาทจะท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณจะต้นเล็กหน่อย ต้นนี้อันเนี้ยมันซับนลินนะจ๊ะ ป้าอ้อยก็มันเป็นไม้ไม้มีหัวนะมันยุบแล้วมันก็พึ่งโพ่น่ะ ป้ายมันเขียนว่าซับนลินมันตั้งนานแล้วตั้งแต่รับใครมาตอนไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้อะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยก็เลยเอามาค่ายนะจ๊ะเนี่ยซับนลินไม่ได้ผ้าไม่ได้อะไรนะแต่รูปร่างแบบนี้นะ เอาตามป้ายแหละก็ต้องใส่ตั้งแต่อยู่บ้านโน่นอ่ะมันปากมาก็ปากมาเลย แล้วก็จำไม่ได้ว่ารูปร่างเขาแบบไหน ต้นนี้ ต้นนี้ได้ได้มาในนามไอเนี้ยจินดามณีตอนนั้นน่าจะเป็นชื่อลอยเพื่อนๆป้าอ้อยเอฟหัวเข้ามาช่วยน้องเข้ามา แล้วตอนเนี้ยเขาก็ไปจดทะเบียนไม่ว่าจินดามณีมันเป็นบอนยาวๆซี่ชมพูซะงั้น อันนี้ก็เลยไม่ใช่นะไม่ใช้ไม่ใช้นามจินดามณีแล้วนะมีนาที่เชียงใหม่กับไข่นะที่ซื้อป้าอ้อยไปต้องขอโทษด้วยแต่เราจะใช้ชื่ออะไรเนี่ยเพราะมันสวยมันด่างขนาดนี้เนาะ ป้าอ้อยก็นึกว่ามันเป็นบอนจดทะเบียนแต่จริงๆแล้วเข้าเป็นบอนชื่อลอยออกมา ป้าอ้อยก็เลยเออนี่แหละซื้อบอนสวยบอนไม้มันจะเป็นอย่างเงี้ยเนาะนี่เนาะต้นเนี่ยแต่ถ้าเกิดใครรับได้ป้าอ้อยข้อห้าสิบบาทแล้วก็สวยด้วยด่างแล้วมันเป็นสีน้ำตาลนะจ๊ะนี่เนาะ ห้าสิบบาท บอนด่าง ต้นนี้ ต้นเนี้ยมันผ่อนล่วงเพราะโตนะอันนี้ป้าอ้อยข้ออันนี้ใหญ่เขาไม่รู้ มันก็น่าจะเป็นชื่อลอยของคนสุพรรณเนี่ยแหละตั้งกันไม่รู้ไปจดทะเบียนหรือยังแต่ได้มาในนามพรล่วงพ่อโตพอป้าอ้อยอยู่สุพรรณบุรี เนี่ยจนมันมีลูกมาแล้วต้นหนึ่งป้าอ้อยข้อเก็บไว้เนาะต้นนี้อย่าเอาเลยเพราะยายเขาไม่รู้ ป้าอ้อยเก็บไว้ก่อนชื่อดี ถึงเขาจะจดชื่อจดทะเบียนหรือไม่จดแต่ป้าอ้อยชอบไงเพราะว่าเป็นคนสุพรรณต้องเก็บจ้ะ อ่าต่อไปปูชิวไงปูชิววันนั้นค่ายเท่าไหร่หนึ่งร้อย หรือร้อยห้าสิบหรือร้อยยี่สิบวันนี้ห้าสิบบาทจ้ะปูชิวนะไม่ใช่ปูชิ้นนะฟังกันให้ดีนะครับ ลังนี้เต็มด้าน ใส่ถาดนี้ ปูชิว ต่อไป อืมอันนี้เมื่อจะเป็นห้องโยกกะปี้กินรีเอาไว้ก้อนมันเล็กจัดไม่ค่ายเราจะค่ายต้นใหญ่ห้าสิบบาท อันนี้ก็หมายพึ่งโพใกล้สวรรค์มันเล็กไปไม่ค่าย อันนี้ก็เอาส่งไข่อันนี้ก็อยู่พึ่งโพ เอาไปละแต่มันสวยอยู่นะจ๊ะห้าสิบบาทนี่ เพราะว่ามันพึ่งโพดูสิดูรอดทำไมข้าวทั้งหมดเลยเพื่อนๆมันไม่มันไม่มีเขี้ยวเลยนะจ๊ะห้าสิบบาทเอาส่งไข่ ต่อไปอาทิตย์อุทัยอาทิตย์อุทัยห้าสิบบาทจ้ะอาทิตย์อุทัย อาทิตย์อุทัยจะใบบางๆแต่มันสวยไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกใบเขาจะบางจะเบิงให้สวยอย่างเดียว อันนี้พาพันวาซ่าวันนั้นค่ายร้อยห้าสิบวันนี้ห้าสิบบาทนะจ๊ะนี่ใส่แม่พันธุ์ ยั่วๆใหญ่ๆต่อไป อันนี้ก็ต้นมะหวานนั่นแหละที่ว่าบ่อนเก้าเนี่ยมีซ้ำต้นมีแม่มีลูกเนี่ยเห็นปะ แต่ไม่รู้มาอะไรมันซี่ข้าวนะเนี่ยแต่พอแก้ระบายเป็นซี่ชมพูเนี่ยมันเหมือนหกโล่งแต่มันไม่ใช่นะแล้วก็ไม่ใช่ไอ้นี่นะ ซาโพธารามไม่ใช่เพราะมันเป็นกัดเป็นซี่ชมพูอ่ะห้าสิบบาท ใครจะรับก็เอาไป เดี๋ยวร้อยข้อเทน้ำก่อน โอ้ เก็บหลังขอโทษนะจ๊ะอาจจะดังไปหน่อย ต้นนี้ก็คือซ่าวสั้นกำแพงอีกหนึ่งต้นหนึ่งกระถางไม่ใช่มันมีซ่องต้นจะซ่าวสั้นกำแพงป้าอ้อยผ้าเองเนี่ยมันมีซ่องต้นก็ห้าสิบบาทซ่าวสั้นกำแพงมีซ่องกระถางเนาะ ต่อไปอันนี้ไก่ทองประเสริฐมันเล็กจัด อันนี้ อันนี้มันไอ้นี่นะมันเพิ่งโผล่ ใหญ่กระพูกมา มันไอ้นี่ไงมันอยู่ใต้ไอ้นี้ไอ้นี้คือสักกะนิมิตเพื่อนๆเนี่ย ใบมันคาดใบมันไม่สวยแต่มันก็เพิ่งโผล่เนี่ยมันมีซ่องซ่องต้นนี่รอดไหมเห็นปะจ๊ะ พอฝนตกระบายมันแบะไงเนี่ยให้ดูนะมันมีซ่องต้นนะเพิ่งโผล่เนี่ยป้าอ้อยก็ข้อที่ห้าสิบบาทนี่ แล้วเดี๋ยวพูกลับไว้ให้เพราะว่าอะไรเพราะว่าฝนมันตกไงจ๊ะใบมันแบะ เดี๋ยวผูก สักกะนิมิตห้าสิบบาทมีซ่องต้นในหนึ่งกระถาง นี่ ถ้าเนี่ยสักกะนิมิตแต่แต่ นี่นะจ๊ะนี่ซ่องต้นในหนึ่งกระถางห้าสิบบาท ต่อไปอึ๊บเดี๋ยว หมดสองถาดแล้วนะหมดสองถาดแล้วอึ๊บ ต่อไปถาดต่อไป ถาดต่อไปก็คือ จอมทัพนี่จอมทัพมีแม่และลูกแม่และลูกห้าสิบบาทจอมทัพ ต่อไป ต่อไปก็คืออะไรนะ เทวกรรมลังรักที่ว่าป้ายนี้ป้ายน้อยป้ายกระต้อยลอยเอ้ยช่างมันเถอะมันไม่ป้ายก็ดูสิเนี่ยยังงามห้าสิบบาท ต่อไป นำโชคนี่นำโชคป้าย ป้ายนิดๆน้อยๆแต่ก็ป้ายทุกใบนะจ๊ะห้าสิบบาทนำโชค ชื่อก็งามนามก็เพราะอันนี้พญาครุฑมีต้นเดียวไม่ค่ายเก็บก่อนไม่ใช่พญาครุฑครุฑเฉยๆ เงาะทอดรูปมีซ่องต้นในหนึ่งกระถางห้าสิบบาทเงาะทอดรูป ห้าสิบบาทเอาซูมทาดซูมดันไปก่อน ต่อไป อันนี้อันนี้ เจ้าคุณพระคลังนี่ก็บอนเก้านะห้ายางนะจ๊ะห้าสิบบาทเจ้าคุณพระคลัง แล้วก็ อันนี้ไม่ค่ายนาลายแปลงเพราะว่าจะไว้ไปทำ ไปทำไอ้นี่ทำกอ มีนาลายแปลงอยู่สี่ต้น เจ้าคุณพระคลังห้าสิบบาทนี่เราค่ายต้นอื่นอึ๊บ มีเยอะไม่ต้องกังวล นี่ไงสวยๆนารีบุรพาห้าสิบบาท ใครยังไม่มีเอาไป อันนี้ฮะฮะ อืม อันนี้มันไอ้นี่ เดี๋ยวไว้ก่อนหนุมานเข้าเฝ้า ไม่ใช่ไม่ได้ลิงปะอ้อยไม่ค่าย <laughs> ขอโทษยายเป็นคนจัดให้ลิงห่วงเก็บก่อน ห่วงลิง อันนี้ไก่ทอง ไก่ อะไรวะเนี่ย มันเป็นบอนยุบแล้วพึ่งโพ่แน่ๆเลยเออมัคควานสงสัยจะเป็นมัคควานแต่ทำไมมันตะมุตะมิอย่างนี้ว่า เนี่ยเพื่อนๆดูดิ มันอะไรวะ จะว่าไก่ทองประเสริฐก็ไม่ใช่ มันมีสองต้นนะเพื่อนๆเนี่ยมันมีนิลเส้นหนึ่งต้นแล้วก็น่าจะเป็นมัคควานหนึ่งต้นมันอยู่ด้วยกันนี่อันนี้ต้นนี้นิลเส้นดูใบดิ เนี่ยคู่นี้ห้าสิบบาท นิลเส้นกับมัคควาน แล้วอันเนี้ยบอนเก้าบอนเก้านี่มีหัวด้วยนะจ๊ะ เนี่ยตัดใจค่ายให้หนึ่งต้นเลย ที่มันเมื่อนไอเนี้ย กุมภกัน อะไรวะกุมภกันอาซากุมภกันอะไรสักอย่าง เนี่ยมันจะเมื่อนอะไรเนี่ยมันกัดลายป้าอ้อยไม่มั่นใจว่ามันจะใช้หรือเปล่าใช่ป่ะมันจะกัดซี่ข้าวแล้วนะอันเนี้ยป้าอ้อยก็ไม่มั่นใจชื่อ จำได้ว่าบอนเก้านี่แหละมันนึกชื่อไม่ออกไม่ยากพูด ไม่รู้ว่าจะเป็นกุมภกันอาซาหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวมันจะผิด ปลาบูทองนี่ปลาบูทองหนึ่ง ห้าสิบบาทจะบอกหนึ่งร้อยแหละ มัคควานลังสั้นอันนี้มีซ่องต้น ห้าร้อยบาทเพื่อนๆเอ้ยห้าสิบบาท ห้าสิบบาท งาวกวนอูนี่มีซ่องต้นเพื่อนๆโอ้งาวกวนอูป้าอ้อยได้เยอะไม่มีการหมดห้าสิบบาท ต่อไปถาดต่อไปเดี๋ยวก็ อุ๊ อยู่อีกหนึ่งถาดอะใจเย็น นี่แหละใครอยากได้ต้นไหนก็สามารถ โทรและ add ไลน์ห้าป้าอ้อยได้นะจ๊ะ นี่รักเอ้ยยุบพึ่งโพนะจ๊ะรักเอ้ย นี่แม่นะอันนี้ลูกนะเนี่ยน่าจะยุบแล้วพึ่งโพรักเอ้ย ป้ายนิดเดียวตอนแรกป้ายสวยอยู่แล้วมันหลุดไปจ้ะห้าสิบบาทรักเอ้ย ต่อไปอุ๊ยอุ๊ยติดกันอีก อันนี้อะไรเนาะขอดูชื่อหน่อยสิ อ๋ออ๋ออันนี้สุนทรภู่สุนทรภู่ห้าสิบบาท อันนี้ใส่พึ่งโพป้าอ้อยไม่เคยพลาดนะสุนทรภู่เนี่ย วังทองวังทองต้นนี้ห้าสิบบาทวังทอง ต้นนี้ อะไรว่า ต้นนี้ อืมอะไรนะมันชื่อมณีรัตนา อันเนี้ยใช่ป่ะที่ค่ายให้ให้นา นาเมืองจันทร์ไปนี่แหละมณีรัตนามันจะออกใบซี่แดงแป๊ดเลยนะจ๊ะถ้าใบมันใบมันกัดซี่แล้วอะเนี่ยมณีรัตนา ต้นนี้ก็ห้าสิบบาทอันนี้บอนมีหัวนะจ๊ะแยกนอกมาจากต้นนั้นแหละ อันนี้ อันนี้พญาพานทองปะ ใช่จริงๆด้วยอันนี้พญาพานทองอันนี้ยุบพึ่งโพนี่มีลูกต้นหนึ่ง ยุบพึ่งโพพญาพานทองห้าสิบบาท แล้วก็ต้นสุดท้ายหมนสวรรค์ หมนสวรรค์ห้าสิบบาทไม่ต้นสุดท้ายนี่ถาดหนึ่งเดี๋ยวก่อน ให้มันจบจบไปแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวป้าอ้อยข้อลุกแป๊บหนึ่งก่อนนะ มันอยู่ตรงนี้ถาดนึง อ๋อแต่ช่างมันเถอะ มันมีแต่อันนี้ มันคือบอนชุดเมื่อวานไม่ค่ายหรอก เอาละจ๊ะ ป้าอ้อยก็มีบอนซี่สวยๆนะจ๊ะวันนี้ราคาประหยัดห้าสิบบาทเท่านั้นในกระถางห้านิ้วหกนิ้วเป็นไซส์แม่พันธุ์ไซส์ตั้งแม่ไม่ค่อยมีเลยบอกได้เลยเป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วก็เป็นไซส์ที่ยุบแล้วเพิ่งโผล่ขึ้นมานะจ๊ะเพื่อเป็นโปรโมชั่นในวันเกิดป้าอ้อยไงคือกำไรให้พี่ป้านาอาทุกคนนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยก็ขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยก็ได้นะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก้าขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักนะจ๊ะป้าอ้อยขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะแล้วก็ขอขอบคุณนะจ๊ะในหนึ่งปีสองปีสามปีที่ผ่านมานี้ป้าอ้อยได้จัดเอ่อโปรโมชั่นให้กับเพื่อนๆก็รู้สึกภูมิใจนะจ๊ะป้าอ้อยก็อยากจะมีปีที่สี่ปีที่ห้าไปเรื่อยๆตลอดไปนะจ๊ะอย่าทิ้งกันไปไหนเนาะอยู่ด้วยกันไปนานๆนะจ๊ะวันนี้ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีมีความสุขจ้ะป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า